สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็ จะมาสอนการโหลด เกม ดรีมลีก Soccer ที่โหลดมาแล้วก็โกงให้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยนะครับ ก็ขั้นแรกก็เข้าไปที่ Google นะครับ เข้าไปที่ Google แล้วก็เขียนไปว่า สี่สามเก้าเก้า นะฮะ เขียนไปว่า สี่สามเก้าเก้า นะครับ ค้นหาเลยครับ ก็กดเข้าที่อันแรกเลยครับ แล้วก็กดตรง สีแดงๆนะครับ ที่มันเด้งๆขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะฮะ กดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดให้นะครับ ก็ลองมันแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็โหลดเสร็จแล้วก็เข้าไปที่ สี่สามเก้าเก้า เตรียมติดตั้งได้เลยครับ มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็ ติดตั้งนะครับ รอมันสักพักนะครับ โอเคครับ โหลดเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ กดเปิดเข้าไปครับ เมื่อกี้ปิดเพลงไปไม่มันเลยนะ ก็ ฟังต่อนะครับ นี่ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็กด ที่ข้างบนขวามือได้เลยครับ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ก็รอนะ นี่จะเป็นแบบนี้นะ ก็เป็นภาษา หาหิวเรื่องมันญี่ปุ่นหรือจีนเกาหลีก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็กดตรงข้างบนนะครับ ตรงค้นหา ก็เขียนไปว่า Dream League โอเคครับ ก็ค้นหา นี่ครับก็เป็นรูปลักษณะแบบนี้ก็ เข้าไปที่นี่ครับ มันจะมีอยู่ สองอันนะครับเป็น จะบอกยังไงเนี่ย อันที่สองอันที่สามนะครับก็ กดเข้าที่อันแรกอันที่สองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็กดดาวน์โหลดนะครับตรงนี้นะครับตรงข้างล่างสีเขียว ก็โหลดเข้าไปครับ ก็รอนะครับ โอเคครับถ้าโหลดเสร็จแล้วก็ มันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็กดถัดไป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  จนถึงติดตั้งแล้วกดติดตั้งไปเลยนะครับ ก็รอนะครับ โอเคครับพอเราเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับก็ ผมก็ขอไม่เล่นแล้วกันนะครับก็ กดเข้าไปเล่นกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ